คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เกียร์เรนเหมือนเดิมนะ ค่าย พี จี นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปย้ายค่ายกัน เราอยู่ค่าย พี พี มั่ง วันนี้มาหวดมังกรให้ดูก่อนนะ อุ้ยลืมเอาตังค์ออก คลิปหน้าคลิปหน้า เดี๋ยวทำแฮก แฮกแม่งเลย แฮกเกมแม่งเลย เดี๋ยวเอาตังค์ออกก่อนนะ อันนี้เอาเลียวๆไปอีกหนึ่งแมตช์ กีเรนของเรานะ เขาว่าแตกดีนะช่วงนี้นะ เออมาปั่นกันไวๆนะวันนี้นะ เหมือนเดิม สเต็ปใครสเต็ปมันนะเพื่อนนะ มาดิครับ ก็มาดิครับ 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 ร้อยกว่าบาทอะครับ ก็มาดิครับ เอว่าไง นิ่ง นิ่ง นี่ bet สิบบาทนะเพื่อนนะ bet สิบบาทนะ bet สามสิบ มา <coughs> อย่านิ่งนะ bet สามสิบนะ อย่านิ่งนะ ค่อยๆไหลมาลูก อืม เออ ค่อยๆไหลมาลูก เออ มันต้องอย่างนั้นเด้ เออ มันต้องงั้นดิลูก ไหลปะ ร้อยสามสิบเก้าบาทเพื่อน ปั่นเปล่านะ ปั่นเปล่านะ ยังไม่ได้ซื้อฟรีปริ้นเลยนะเนี่ย ยังไม่ได้ซื้อปริ้นเลยนะครับ เราจะไปตันที่ bet สี่สิบเหมือนเดิมนะเพื่อนแล้วเราจะซื้อฟรีปริ้นกัน มา จะสั่นทำไมเนี่ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย อือหือ รั่วเลยกู รั่วเลยกู เน็ตกูแน่เลย พากูถอดด้วย มา ตันเลยดีกว่าเพื่อน ตันเลยดีกว่า เริ่มนิ่งแล้ว เริ่มนิ่งแล้วเพื่อน เออ มา มา อือหือ สวย สวยลูก อือหือร้อยยี่สิบบาทนะ เจมาครับ เจมาครับ และ ยังไง สิบ หกอยู่นะ มา มาถึงจุดตันแล้วนะเพื่อนมา มา สามพันนะ สามพัน ดูซิจะได้อะไร สามพัน เรามาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรนะ ช่องที่ห้า ช่องที่หก มาให้ครบเลยมา มาให้ครบเลยมา มาเลยมา ช่องที่หกด้วยมา เอาให้ครบ อือหือ scatter ห้าตัวนะเพื่อนนะ free spin สาม ได้ free spin มาห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบนะเพื่อนนะ คูณทีละสาม ไปครับ คูณทีละสาม ขอแค่ไหลพอ ขอแค่ไหลพอ ไม่ขออะไรเยอะ อือหือ ยังนิ่งอยู่นะ สอง spin ดีก็ได้หนึ่ง free spin มานะเพื่อนนะ มา เฮ้ย นิ่งเกิน เฮ้ย เกินไป เอาแล้วไง เอาแล้วไง เอากูแห้งแล้วไง เฮ้ย ถามจริง เกินไปสู โห แห้งจัด แห้งจัดเลยนะเพื่อนนะ แห้งจัดเลยนะ แห้งเกินไป บางทีก็แห้งเกินไปอะครับ เจไหลมา ช่องนี้ขอเจ เจ สวยเพื่อน มา มาครับ มาครับเพื่อน มา มาครับเพื่อน ไหลสปินสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะ ขอแค่ไหลนะ พันเก้านะเพื่อนอะ ขาดไปพันหนึ่งนะ ขาดทุนไปพันหนึ่งนะ เราขาดทุนไปพันหนึ่งนะ <coughs> อือไม่เคยนะเพื่อน ไม่เคยแห้งขนาดนี้นะ อะไรครับเนี่ย มันจะรั่ว อะไรครับเนี่ย มันจะรั่วครับ ไป ไปไงต่อทีเนี้ย ไปไงต่อล่ะครับ มีกดเนี่ยแตกดี ซื้อทีไม่อยากจะเข้ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไง ไปครับ ไปครับ ขอไวเลยขอไวเลย สวย สวย มา มา ไหลไปเรื่อยเพื่อน เก้าสิบกว่ารออีกทีเวลาเพื่อนรออีกทีก็ได้นี่ไม่เห็นจะเป็นไรเลย มาดิครับ มาดิครับ เจ็ด อืมคูณทีละสี่เลยมา สวยนะเพื่อนขอแค่เขาไหลนะ ไม่ขออะไรมากเลยนะ ขอแค่เขาไหลทุกทุกสปินอย่างเงี้ยเนี่ยขอแค่เขาไหลนะเพื่อน ไม่ขออะไรมากเลย โอ้โห จะรั่ว จะรั่วนะเพื่อน สิบลงเออ มา สวย ไหลไปเพื่อนไหลไป อืม เหลืออีกสามนะเหลืออีกสามสปินนะ สวยดิงี้ สวยดิครับสี่พันเจ็ดก็มาดิครับ ก็มาดิครับใครจะถอดอะครับก็มาดิครับมาอีกสี่พันเจ็ด มาดิเพื่อนมาดิเพื่อนเก้าพันสี่อะครับก็มาดิครับ บอกแล้วว่าอย่าถอดใจนะอย่าถอดใจนะไปครับ ไปครับ ไปไหนเนี่ย เออไหลมาเพื่อนไหลมา เจขอเจอีกตัวไป อือหือไม่ลงนะ โอเค รอบนี้ก็ล่อมาเป็นหมื่นนะเพื่อนหมื่นสามร้อยอะครับ หมื่นสามร้อยอะนั้นๆมาดิครับโอ้โหหมื่นสามอะครับเคียวเอาเข้ามาห้าหมื่นเจ็ดนะเพื่อนนะ ชนะมาเป็นหมื่นนะเพื่อนนะ ไปดิครับ ไปดิครับ ให้ดูกันคร่าวๆนะเพื่อนคลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะดูให้จบนะ ไม่มีขาดทุนนะฝากไว้ด้วยนะ จี จี เจ็ดแปดเก้า นะเพื่อนนะ ชื่อนี้ไม่มีเสีย เสียก็เติมเข้าไปใหม่นะเพื่อนนะ <laughs> สำหรับวันนี้สวัสดีครับฝากไว้ด้วยนะเพื่อนเข้าไปรับโปรโมชั่นกันได้นะบอกแอดมินด้วยนะถ้าจะรับโปรโมชั่นของ จี จี เจ็ดแปดเก้า นะฝากบอกแอดมินด้วยนะครับ สวัสดีครับ